การฉีดเติมเต็มสารที่มาเติมเต็มมีหลายแบบ การฉีดด้วยไขมันตัวเอง หรือว่าการฉีดด้วยตัวกลุ่มเติมเต็มพวก Hya Filler คือคำรวมที่แปลว่าเติมเต็ม เมื่อก่อนมันมีตั้งแต่ซิลิโคนสารเหลวอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะไปหมด แต่ปัจจุบันที่ปลอดภัยมี 2 ตัวหลักๆ ก็คือ 1 กลุ่มพวก Hya 2 ก็เป็นกลุ่มพวกการฉีดไขมันตัวเอง ก็มีจุดเด่นแตกต่างกัน Filler สารตัวนี้มันเป็นกลุ่ม Hya เวลาเราฉีดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลามันสลาย มันสลายด้วยตามระยะเวลา ข้อดีของเขาก็คือฉีดเท่าไหร่ได้เท่านั้น ไม่ต้องลุ้นการติด เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งมีชีวิตจากร่างกายของเรา ถ้าเป็นกลุ่ม Filler เนี่ยนานสุดแล้ว 1-2 ปีไม่เกินเนี้ย การฉีดด้วยไขมันเนี่ยจะต้อง harvest คือเอาออกมาจากที่นึง แล้วก็เอาไปคัดกรอง เราดูดไขมันมา เราดูดมาทั้งหมด 100 ซีซีอย่างเงี้ย เอามากรองเหลือประมาณ 50 ซีซี ฉีดกลับเข้าหน้า 50 ซีซี ก็อาจจะติดแค่ประมาณ 10 ซีซี ก็คืออยู่ตามอายุขัยของเซลล์ไขมัน แต่ไม่ได้ตลอดชีวิตนะ แต่มันปลอดภัยนะ ทั้ง2ตัวก็ปลอดภัยทั้งคู่